สวัสดีครับท่าน ผู้ปกครองนะครับแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ครับวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะครับ ในเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้านะครับการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับ เราก็จะสามารถทำได้นะครับทำได้ที่บ้านนะครับโดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับครับก่อนอื่นคุณครูต้อง ขอแนะนำนะครับ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายก่อนนะครับครับ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายจะประกอบไปด้วยนะครับจะประกอบไปด้วย อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีอะไรบ้างมีหลอดไฟ นะครับ มีหลอดไฟมี วิทยุโทรทัศน์ นะครับพัดลมอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับแหล่งกำเนิดไฟฟ้ามีอะไรบ้างมีถ่านมีแบตเตอรี่ นะครับถ่านไฟฉายนะครับมีแบตเตอรี่นะครับหรือไฟฟ้ากระแสที่เราใช้อยู่นะครับเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับอันนี้เรียกว่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือ ลวดตัวนำไฟฟ้านะครับหรือสายไฟนั่นเองนะครับก็ สายไฟก็จะมีทั้งเป็นอลูมิเนียมแล้วก็เป็นทองแดงนะครับที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ นักเรียนเห็นได้ว่าสายไฟที่อยู่ตามบ้านเรือนต่างๆนะครับก็จะทำด้วย ลวดทองแดง นะครับซึ่งมีอยู่สองขั้วก็คือ ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับตามลำดับนะครับครับอันนี้คือองค์ประกอบหลักๆนะครับองค์ประกอบหลักๆของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับนักเรียนมาดูซิว่าการต่อไฟฟ้าอย่างง่ายนั้นนะครับนักเรียนจะพบ เห็นว่า วงจรอย่างง่ายๆอย่างเช่นวงจรไฟฉายหรือวงจรให้ความสว่างทั่วๆไปนะครับ ก็จะมี วงจรไฟฟ้านะครับในชีวิตประจำวันที่สามารถที่จะ ดูได้นะครับวงจรไฟฟ้า คืออะไรครับเป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้าไหลมาจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าผ่านตัวนำไฟฟ้านะครับตัวนำไฟฟ้าก็จะอย่างเช่นก็มีสายไฟนะครับหรือ วัตถุหรือวัสดุที่นำไฟฟ้าได้นะครับเขาเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า นะครับ มาจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าผ่านตัวนำไฟฟ้านะครับและอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้ามีอะไรบ้างล่ะมีตู้เย็นวิทยุโทรทัศน์หลอดไฟพัดลมอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วไหลกลับสู่แหล่งกำเนิดไฟฟ้า นะครับเดิมได้ครบวงจร นะครับคำว่าได้ครบวงจรนั้นหมายความว่า ไม่มีการขาดการเชื่อมต่อหรือต่อวงจรนั้นได้ถูกนะครับนั่นก็ต้องดูขั้ว สัญลักษณ์ทางไฟฟ้าด้วยนะครับก็มีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายต่อไปนะครับ ครับมาดู การต่อวงจรไฟฟ้านะครับการต่อวงจรไฟฟ้านะครับอย่างง่ายนะครับอย่างที่คุณครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับผม ต่อไปเป็นการต่อ วงจรไฟฟ้านะครับ พูดนะครับ ครับผม การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับอย่างที่คุณครูได้แนะนำแนะนำไปนะครับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบด้วยส่วนสำคัญสามส่วนนะครับอีกสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับทำหน้าที่ในการให้พลังงานไฟฟ้านะครับสองสายไฟฟ้าหรือ ตัวนำไฟฟ้านะครับทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับเข้าด้วยกันนะครับสามอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปแบบต่างๆนะครับอย่างนี้ก็ จะสามารถศึกษาได้นะครับก็มีองค์ประกอบหลักๆอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับ ครับต่อไป เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับไหลผ่าน ในวงจรนะครับโดยมีสวิตช์ทำหน้าที่ควบคุมกระแสไฟฟ้านะครับนักเรียนก็สังเกตที่บ้านนะครับ ของนักเรียนเองนะครับในห้องนอนหรือในห้องรับแขกหรือที่บ้านของนักเรียนเองนะครับก็จะมีสวิตช์ที่ใช้ในการควบคุมนะครับกระแสไฟฟ้านะครับ ครับผมนักเรียนจะสังเกตสัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะครับสัญลักษณ์ทางไฟฟ้านักเรียนจะเห็น มุมบนขวามือเห็นไหมครับจะมีวงกลมแล้วก็มีสี กากบาทอยู่นะครับอันนี้คือสัญลักษณ์ของหลอดไฟฟ้านะครับ ส่วน แหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับเห็นจะเห็นนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่ามีถ่านใช่ไหมครับถ่านไฟฉายใช่ไหมครับ สัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะครับนักเรียนดูด้วยนะครับ ขีดยาวนะครับประกบด้วยขีดสั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ขีดยาวจะให้ขั้วทางไฟฟ้าเป็นขั้วบวกนะครับส่วนขีดสั้นจะให้ขั้วทางไฟฟ้าเป็นขั้วลบนะครับ เข้าคู่กันเสมอนะครับขีดสั้นกับขีดยาวนะครับเข้าคู่กันเสมอ เพราะฉะนั้น เวลาเขียนสัญลักษณ์นะครับนักเรียนต้องเขียนขีดยาวแล้วก็มีขีดสั้นอีกนะครับเขาเรียกว่าหนึ่งเซลล์ครับไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ นี้นะครับไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ก็เปรียบเสมือนถ่านไฟฉาย หนึ่งก้อนนะครับถ่านไฟฉายขนาดไซส์ เอ เอ หนึ่งก้อนหรือ สอง เอ หนึ่งก้อนเนี่ยจะให้ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต่อเข้ากับสวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดสวิตช์ปิดนะครับเพื่อควบคุมนะครับ หากต่อวงจรไฟฟ้าครบวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าจะสามารถทำงานได้นะครับเรียกว่าวงจรปิดครับ ไฟฟ้าทำงานได้หรือไฟฟ้าหรือหลอดไฟฟ้าติดเนี่ยนะครับเรียกว่าวงจรปิดครับ ครับต่อไปนะครับเมื่อต่อไฟฟ้าจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในวงจรโดยมีสวิตช์ทำหน้าที่ควบคุมกระแสไฟฟ้านะครับ นี่เป็นต้นนะครับอันนี้หลอดไฟไม่สว่างภาพทางซ้ายมือหลอดไฟไม่สว่างเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเห็นไหมครับ ตรงสวิตช์นะครับไม่ได้รับการเชื่อมต่อนะครับเห็นไหมครับ สวิตช์ วงจรยังเปิดอยู่นะครับเขาเรียกว่า วงจรเปิดนะครับการต่อไฟฟ้าวงจร ไม่ครบนะครับโดยปลดสายไฟฟ้าเส้นใดเส้นหนึ่งออกนะครับหรือกดสวิตช์นะครับขึ้น และเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้จะเรียกว่าวงจรเปิดครับนั่นก็หมายความว่าหลอดไฟไม่ติด เรียกว่าวงจรเปิดถ้าหลอดไฟติดให้แสงสว่างได้เรียกว่าวงจรปิดครับ ตรงกันข้ามนะครับคำว่าวงจรนะครับ ครับเรามาดูต่อนะครับ อันนี้ก็มีวิธีการต่อแบบง่ายๆนะครับเป็นวิธีการต่อแบบง่ายๆนะครับก็ สักครู่นะครับ ครับ นำนักเรียนสามารถทำที่บ้านก็ได้นะครับถ้ามีหลอดไฟหรือว่า ถ่านไฟฉายนะครับแล้วก็มีสายไฟนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือนำปลายด้านล่างส่วนที่เป็นโลหะนะครับ ของหลอดไฟนะครับแตะที่ขั้วบวกนะครับ ของถ่านไฟฉายนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งจากขั้วบวกลงมาสู่ขั้วลบนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปสู่ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ถ้าไม่ขาดตอนนะครับ กระแสไฟฟ้าก็สามารถวิ่งผ่านไปได้นะครับนำนำสายไฟต่อเข้ากับด้านข้างบริเวณที่เป็นโลหะของ หลอดไฟฟ้า นะครับสามนำปลายสายไฟฟ้าที่ เหลือต่อเข้ากับขั้วลบนะครับของถ่านไฟฉายนะครับนั่นก็ ต่อขั้วนะครับอย่างง่ายๆนะครับอย่างนี้คือวงจรใน ในไฟฉายทั่วไปนะครับนักเรียนนักเรียนก็ต้องสังเกตดูนะครับเวลาใส่ถ่านไฟฉายนะครับขั้ว บวกนะครับเราใส่ถ่านไฟฉาย ตรง ตรงหัวของถ่านไฟฉายนะครับจะมีปุ่มยืดลงมาใช่ไหมครับแล้วก็สวมใส่เข้าไปนะครับแล้วก็จะใส่กี่ก้อนก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของไฟฉายด้วยนะครับ ใส่ขั้วให้ถูกนะครับขั้วบวกแล้วก็จบด้วยขั้วลบเสมอนะครับ ครับ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็น อย่างชัดเจนนะครับ ต่อไปด้านหนึ่งของสายไฟฟ้าแต่ละเส้นนะครับเข้ากับขั้วบวกและขั้วลบนะครับของถ่านไฟฉาย นะครับสองนำปลายสายไฟฟ้าที่เหลือหนึ่ง ที่เหลือเส้นหนึ่งนะครับต่อเข้ากับปลายด้านล่างของหลอดไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เห็นไหมครับ คุณครูจะแยกสีนะครับอย่างให้เห็นนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ ขั้วบวกก็เป็นสีแดงนะครับขั้วลบก็เป็นสี ดำนะครับแดงดำนะครับอย่างนี้เป็นต้นสายไฟฟ้าก็จะวิ่งวนไหลนะครับโดยที่ ไม่สะดุดนะครับ โดยที่ไม่สะดุดนะครับ นี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ที่จะให้นักเรียนได้ รับชมนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับทีนี้การเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าแทนการวาดรูปนะครับทำได้โดยสัญลักษณ์แสดงส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้านะครับและสัญลักษณ์การต่อของแต่ละส่วนประกอบในวงจร นะครับ นั้นได้ดังนี้นะครับ สัญลักษณ์มาดูสัญลักษณ์ที่คร่าวๆนะครับในระดับชั้นประถมของเรานะครับก็จะเรียนรู้เรื่องของสัญลักษณ์นะครับพอที่จะเป็นพื้นฐานในการเรียนชั้นมัธยมต่อไปหรือนักเรียนก็จะสามารถเรียนในระดับปวช ปวสถึงปริญญาตรีได้นะครับถ้าเรียนสายช่างนะครับที่เรียกว่าช่างไฟฟ้านะครับหรือช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะตัวนี้คือเซลล์ไฟฟ้าครับเซลล์ไฟฟ้าเห็นไหมครับก็จะ เป็นถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่ก็ได้นะครับสัญลักษณ์หนึ่งเซลล์เห็นไหมครับขีดยาวนะครับมีสายไฟเป็นองค์ประกอบนะครับเดี๋ยวมีตัวขีด ยาวนะครับ ตัวนี้เรียกว่าขั้วบวกครับขีดประกบไปด้วย อย่าลืมนะครับเขียนขั้วลบปิดเสมอนะครับบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับจะอยู่ขั้วกันอาจจะอยู่คู่กันครับบวกกับลบนะครับ ถ้าหลายเซลล์ล่ะ ก็ ขีดสั้น ขีดยาวขีดสั้น ขีดยาวขีดสั้นขีดยาวขีดสั้นนะครับ ขึ้นด้วยขั้วบวกจบด้วยขั้วลบเสมอนะครับก็นับไปนะครับพอมันเข้าคู่กันก็นับเป็นหนึ่งเซลล์นะครับ คู่กันนับเป็นหนึ่งอีกหนึ่งเซลล์นะครับหนึ่งเซลล์คู่กันอีกก็นับเป็นอีกหนึ่งเซลล์นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปเรื่อยๆนะครับเพียงก็ อาจจะแทนนะครับถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนหนึ่งเซลล์เท่ากับหนึ่งก้อนนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สายไฟก็ขีดเป็นลักษณะของขีดเป็นเส้นนะครับหลอดไฟฟ้าสัญลักษณ์ของหลอดไฟฟ้านะครับก็จะมีวงกลมแล้วก็จะมีกากบาทในวงกลม ก็ได้หรือจะเป็นลักษณะเป็นลวดตัวนำวงกลมแล้วก็มีขดลวดตัวนำอยู่ด้านในก็ได้นะครับอันนี้มอเตอร์สัญลักษณ์นะครับวงกลมแล้วก็มีตัว เอ็ม เล็กๆนะครับอยู่ด้านในวงกลมนะครับ ตัวนี้ก็คือมอเตอร์นะครับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับสวิตช์สวิตช์ปิดสวิตช์ปิดก็คือเชื่อมต่อกัน นะครับสวิตช์ปิดคือเชื่อมต่อกัน สวิตช์ปิดคือการเชื่อมต่อกันนะครับ ถ้าเป็นสวิตช์เปิดอ่ะ วงจรเปิดอ่ะ วงจรเปิดไม่เชื่อมนะครับไม่แตะกันนะครับ วงจรปิด ไฟสว่าง วงจรเปิด ไฟไม่สว่าง นะครับตรงกันข้ามนะครับกับความสว่างของ ไฟนะครับถ้าเป็นหลอดไฟนะครับอ่ะออดไฟฟ้านะครับสัญลักษณ์สุดท้ายคือออดไฟฟ้านะครับ นี่เป็นต้นนะครับ อันนี้นักเรียนก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ ครับ ตัวอย่างการเขียนวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับนักเรียนมาดูที่นะครับดูจากแผนภาพทางซ้ายมือครับเห็นไหมครับมีถ่านไฟฉาย หนึ่งก้อนนะครับก็เราก็เขียนสัญลักษณ์ดูขั้วบวกก่อนนะครับเห็นไหมครับขั้วบวกของถ่านไฟฉายจะอยู่ทางซ้ายมือเห็นไหมครับ เขียนด้วยขีดยาวแล้วก็ปิดด้วยขีดสั้นหนึ่งก้อนก็ ขีดยาวแล้วก็ขีดสั้นแล้วก็ส่วนสายไฟนะครับก็มีการเขียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อ่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับหลอดไฟก็สัญลักษณ์นะครับ วงกลมแล้วก็กากบาทอยู่ด้านในนะครับ ถ้าเป็นสองหลอดล่ะก็เชื่อมต่อสองหลอดนะครับแล้วก็ ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนะครับเห็นไหมครับ ภาพที่สองภาพที่สามจะเพิ่มสวิตช์เข้ามานะครับตัวสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ นะครับเป็นสวิตช์ อันนี้ก็คือสวิตช์ สวิตช์เปิดนะครับ วงจรเปิด เราเรียนดูนะครับมันเชื่อมต่อกันหรือไม่เชื่อมต่อกันด้วยนะครับหลอดไฟมีหนึ่งหลอดนะครับสำหรับภาพที่สามนะครับแล้วก็เซลล์ไฟฟ้าจะมีสองเซลล์จะมีสองเซลล์นะครับ นะครับจะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ ถ่านไฟฉายสองก้อนเราก็จะ เขียนด้วยเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์ขึ้นด้วยขีดยาวจบด้วยขีดสั้นนะครับขีดยาวคือขั้ว บวกขีดสั้นคือขั้วลบครับ อย่างที่สี่ลักษณะของ ลักษณะของหลอดนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่า หลอด นะครับหนึ่งหลอดแล้วก็มีสวิตช์นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์เปิด นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดนะครับตรงนี้หลอดไฟก็จะสามารถ หลอดไฟจะสามารถให้แสงสว่างได้นะครับ กี่เซลล์เอ่ย ถ่านไฟฉายกี่เซลล์ครับถ่านไฟฉายมีสองเซลล์สองเซลล์ก็ขีดยาวแล้วก็ขีดสั้นขีดยาวแล้วก็ขีดสั้นนะครับมีสองเซลล์ นะครับ ขึ้นด้วยขีด ยาวจบด้วยขีดสั้นนะครับจำแบบนี้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ขีดยาวก็สัญลักษณ์เป็นขั้วบวกแล้วก็จบด้วยขั้วลบเสมอนะครับกระแสไฟฟ้า ไม่มีสะดุดแล้วก็สามารถที่จะไหลผ่านวงจรได้ อุปกรณ์ไฟฟ้าก็จะสามารถ ทำงานได้นะครับ ต่อไป เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม นะครับแบบอนุกรม แบบอนุกรมก็เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าเขาเรียกว่า เซลล์ ที่ เซลล์ไฟฟ้าที่สามารถกระแสไฟฟ้าไหลไปได้ทางทิศทางเดียวนะครับ ไหลไปได้ทิศทางเดียวนั่นหมายความว่าไหลไหลออกได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถที่จะวนกลับมา ใช้งานได้ นะครับอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนี่คือเรื่องของกระแสนะครับ เซลล์ไฟฟ้าคืออะไรครับเซลล์ไฟฟ้าคือแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้าหรือแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้าแบบหนึ่งที่ใช้ปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้นะครับภายในฐานนักเรียนถ้าแกะดูนะครับจะพบกับ ข้างจะมีแท่งแกไฟอยู่ด้านในนะครับแท่งแกไฟมีถ่านนะครับอัดเข้าไป นะครับเป็นคาร์บอนนะครับสีดำอัดเข้าไปในแท่งถ่านนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้นะครับจะต้องผ่านการชาร์จ นะครับจึงจะเก็บประจุไฟฟ้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ สังเกตได้นะครับจากชีวิตประจำวันนะครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับเป็นการนำเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์มาเรียงต่อกันเพียงแถวเดียวนะครับนั่นก็คือว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าอนุกรมคำว่าอนุกรมคือการเรียงนะครับการต่อเรียง นะครับเพราะฉะนั้นเซลล์ไฟฟ้าถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนะครับเซลล์ไฟฟ้าสามเซลล์นะครับเห็นไหมครับถ่านไฟฉายสามก้อนก็สามเซลล์หนึ่งก้อนก็หนึ่งเซลล์นะครับจะเห็นได้ว่าแทนนะครับ เซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์เท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะสามารถคำนวณกระแส นะครับในวงจรนี้นะครับว่ามีกระแสไหลเวียนได้กี่โวลต์นะครับ ในตรงนี้นะครับทำให้กระแสไฟฟ้าเดินไปในทิศทางเดียว โดยให้ขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าเซลล์หนึ่งต่อกับขั้วลบ ของอีกเซลล์หนึ่งนะครับเรียงกันไปเรื่อยๆทำให้มีพลังงานไฟฟ้าในวงจรมากขึ้นนะครับ นี้ก็ นะครับสามารถที่จะสังเกต ได้นะครับตรงนี้ ต่อนะครับ ครับการต่อเซลล์ไฟฟ้าอนุกรมเมื่อใช้ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนต่อเข้ากับหลอดไฟฟ้าปรากฏว่าหลอดไฟฟ้าสว่างเล็กน้อยครับเห็นไหมครับมันขึ้นอยู่กับเซลล์ไฟฟ้าพลังงานที่มีอยู่ในเซลล์ไฟฟ้าด้วยนะครับ เซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์เท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ หรือถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนั่นเองครับเวลานำไปต่อเนาะพลังงาน เห็นว่าไฟฉายของเราเนี่ยถ้าใช้ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนก็ นะครับอาจจะสว่างไม่มากแต่ถ้า ใช้ ถ่านหลายๆก้อนก็จะสว่าง มากขึ้นนะครับยิ่งขึ้น ครับ อันนี้คือการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับเมื่อใช้ถ่านไฟฉายสองก้อนต่อเข้ากับหลอดไฟฟ้าปรากฏว่าหลอดไฟฟ้าสว่างเล็กน้อย นะครับ เห็นไหมครับ เซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์นะครับ หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า โวลต์เท่ากับสามโวลต์นั่นเองนะครับ มีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่ในวงจร นะครับสามโวลต์นะครับต่อนะครับ นักเรียนจะเห็น ข้อแตกต่างนะครับนักเรียนจะเห็นข้อแตกต่างนะครับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับเมื่อใช้ถ่านไฟฉายสามก้อนต่อเข้าหลอดไฟฟ้านะครับปรากฏว่าหลอดไฟฟ้าสว่างเพิ่มขึ้นอีก เห็นไหมครับอ่าอย่างนี้คือการเพิ่มเพิ่มอะไรครับเพิ่มกระแสไฟฟ้านะครับ เป็น สี่จุดห้า โวลต์นะครับอันนี้ก็เซลล์ไฟฟ้าสามเซลล์นะครับก็สว่างเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะมาดูนะครับอันนี้ก็หกโวลต์แล้วนะครับ สี่ก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็สว่างมากที่สุดเลยนะครับถ้านำมาต่อ แบบอนุกรมนะครับอนุกรมก็คือต่อเรียงครับเรียงแต่ขั้วนะครับการต่อขั้วต้องต่อให้ถูกนะครับ ขั้วบวก ต่อกับขั้วลบเสมอนะครับขั้วบวกเชื่อมต่อกับขั้วลบเสมอนะครับแล้วขึ้นด้วยขั้วบวกจบด้วยขั้วลบเสมอนะครับ อันนี้คือการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม นะครับ เซลล์ไฟฟ้าที่พบได้ทั่วไปมีหลายแบบครับอย่างเช่นเซลล์ไฟฟ้า แบบกระดุมนะครับนิยมใช้ในนาฬิกานาฬิกาข้อมือนะครับ เห็นไหมครับนักเรียนจะเห็นว่ามีถ่าน ถ่านเนี่ยมันก็มีหลายชนิดนะครับอย่างที่เป็นโลหะก็มีแบบกระดุมก็มีนะครับ แบบที่ขายโดยทั่วไปนะครับไซส์ สอง เอ สาม เอ ก็มีนะครับอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือ เซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ ครับในเซลล์ไฟฟ้าทุกแบบจะมีขั้วไฟฟ้าสองขั้วนะครับนักเรียน นะครับเมื่อต่อ ไฟฟ้าครบกระแสไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า นะครับจะเคลื่อนที่จากขั้วบวกผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้ากลับเข้าสู่ขั้วลบในทิศทางเดียวอันนี้คือ การต่อนะครับแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบอนุกรมนะครับ แบบอนุกรมนะครับ จากขั้วบวกนะครับ ผ่าน อุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็กลับเข้าสู่ขั้วลบเสมอนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าจะไหลออกทางทิศทางเดียวนะครับ ไหลออกทางทิศทาง เพราะฉะนั้นพลังงานก็จะสามารถที่จะหมดไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไฟฟ้ากระแสตรงครับ ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนเท่ากับเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์นะครับมาทบทวนกันอีกนิดหนึ่งนะครับเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์ที่ต่อเข้ากันเรียกว่าแบตเตอรี่นะครับซึ่งมีหลายชนิด ถ้าเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์อย่างเช่นหนึ่งเซลล์สองเซลล์สามเซลล์สี่เซลล์นะครับมากกว่าสองเซลล์ก็เรียกว่าแบตเตอรี่นะครับมีหลายชนิดแบตเตอรี่กล้องถ่ายภาพแบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถืออย่างนี้เป็นต้นนะครับเรียกแบตนะครับ ต่อไปนะครับเราสามารถนำความรู้นะครับเกี่ยวกับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับได้นะครับเนื่องจากมีอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่ต้องใช้เซลล์ไฟฟ้าหลายเซลล์ต่อเข้าด้วยกันนะครับจึงจะทำงานได้อย่างเช่นไฟฉายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะสามารถใส่ถ่านเข้าไปมากกว่าสองก้อนสามก้อนก็แล้วแต่นะครับที่จะให้ความสว่างมากน้อยนะครับรถของเล่นแรงไม่แรงนะครับก็ขึ้นอยู่กับ เซลล์ไฟฟ้านะครับรีโมทเครื่องปรับอากาศอย่างนี้เป็นต้นจะสามารถทำงานได้ก็ต้องใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ วิทยุนาฬิกาปลุกนาฬิกาแขวนนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมเมื่อสักครู่นี้เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับที่คุณครูได้อธิบายไปต่อไปเป็นการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับเดี๋ยว เอาไว้คราวหน้านะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายนะครับก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันกับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมอันนี้เพียงแค่ว่าเรา เปลี่ยนมาเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าแค่นั้นเองนะครับหรือหลอดไฟแค่นั้นเองนะครับก็คือเรียงเหมือนกันครับเรียงหลอดเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันจะ ให้ความสว่างมากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเราจะมา ติดตามคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ คุณครูต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ